และวันนี้เราจะมาทำอะไรครับโฟกัส
วันนี้นะคะทุกคนวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยจะมาสุ่มกล่องสุ่มกันเลยค่ะทุกคน
ด้วยงบเท่าไหร่
1,000 บาทนะคะทุกคน
นี่ครับผมเราเตรียมมานะเราหยอดกระปุกวันละ1 บาทนะทุกคนอันนี้กว่าจะได้นี่คือยากมาก
ฮะ หยอดกระปุกวันละ1 บาทพอเขาทำปุ๊บก็กลายเป็นแบงค์เลย
ใช่ ใช่ก็ได้
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มกล่องสุ่มใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ดูครับว่างบ 1,000 บาทเนี่ยเราจะได้อะไรแล้วเราจะได้ซีเคร็ทหรือเปล่าถ้าเกิดได้ซีเคร็ทเอาไปขายต่อทำเป็นกำไรปุ๊บ
เฮ้ย
เอามานี้ต่อ
ป่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกกล่องสุ่มกันเลยดีกว่าป่ะ
เปิดต่อ ได้เลยโฟกัสนี่นะอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นกล่องสุ่มก็อดซิลล่านะครับทุกคน
เนี่ยทุกคน
ถ้าที่ผมชอบก็อดซิลล่าตัวสีขาวตัวนี้ก็จะมีแบบว่าอันนี้ในเรื่องไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ว่าผมชอบ
อันนี้ไม่เกี่ยวทุกคน ไม่เกี่ยวอันนี้ทุกคน
แล้วก็มี Skibidi Toilet นะทุกคนครับ Skibidi Toilet
อ่ะต่อนะคะคนนี้คือเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นกล่องสุ่มนี้
ไม่มีนี่เหรอ
คือมันตัวใหญ่มากอะทุกคน
เอ้ยเป็นตัวเหรอ
นี่
เฮ้ยน่ารักว่ะ แล้วก็จะมีนี่นะ
อ๋อใช่เขาเรียกอะไร Baby Three พี่รู้จักไหม
ลาบูบู V2 Baby Three เหรอรู้จัก
ใช่ทุกคน Baby Three ก็คือที่มันจะเป็นตากลิ้งได้อะตอนแรกมันมีแค่หัวใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็นตัวเลยอะ
มันจะขยับตาได้ใช่ไหม อุ้ย เท่าไหร่อ่ะเกินพันไหมเนี่ย เกินพันนี่เราซื้อไม่ได้นะโฟกัส เท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามพี่เขาไหม
ไม่มีแล้ว ฮะ
เรามันจะไปถามพี่เขาเฮ้ยยังมีอีกยังมีอีก
นี่ทุกคนแล้วข้างหน้าก็มีอีกเต็มเลย
มีเป็ดด้วยมีเป็ด FC ด้วยทุกคนมี FC ด้วย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นนี่อะไรอ่ะบาร์บาโก
เฮ้ยนี่ทุกคนอยากได้อันนี้
โอเค
อ่ะหมีเนยไหมมีหมีเนยด้วยนะ
น่ารักไหมไม่รู้ ถ่ายนะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะมาแวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับทุกคนครับทุกคนครับ
อ่ะถ่ายรูปก่อน เผื่อจะถ่ายการถ่ายรูปจะนำโชคอะไรอย่างนี้
มาครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
นี่ทุกคนเป็นอันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มแต่เป็น Roblox
กล่องสุ่ม Roblox กล่องสุ่ม
ตึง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 
มัน Free Fire ไม่ใช่เหรอ
อะไร Roblox ก็เต้นอย่างนี้
นี่นะ จริงเปล่าเฮ้ยมีหมีเนยด้วยน่ารักมากน่ารักไหมไม่รู
จริงหมีเนยคือแบบใครที่ชอบหมีเนยนะคะก็
้
นี่มีพวงกุญแจมีอะไรอย่างนี้
หมีเนยไม่ใช่คนนะทุกคนจำไว้ก่อน
ฮะ
แต่นี่ก็จะเป็น
มี อ๋อ
กล่องสุ่มเฮ้ยมีอันจิ๋วด้วยเหรอเฮ้ยน่ารักมากเลย
ทุกคนนี่ เฮ้ยทุกคนลาบูบูอันจิ๋วเออเอามาดูได้ไหมขอยืมดู
เฮ้ยเท่านี้เองเท่านี้เอง โอ้ยน่ารักเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนโหนี่มี Power Up Go ด้วย เอซี
แบบ
เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม
เอากลับบ้านนะ
แต่ว่าก็ต้องดูงบเรานะว่าเราจะมีงบพอหรือเปล่าใช่ไหม งั้นการมีในใจหรือยัง
มีหลายอย่าง มีแล้วค่ะทุกคน
คือความจริงข้างในเขามีของเล่นอีกเยอะนะแต่ว่าเราอะอยากได้กล่องสุ่มนะครับวันนี้ผมคิดได้แล้วผมจะเอาอะไร
ใช่ พี่พิมพ์เอาอะไร
ผมจะเอา Baby Three แต่มันจะเกินพันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามเขาก่อน
เบบี้ทีไหนอันนี้เหรอ
ไอ้มีตัวไอ้มีตัวปะ
อันนี้เป็นตัวไง
อ๋อเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนอันนั้นมีให้เลือกเยอะดิแต่เราไปเลือกกันดีกว่า
แต่โฟกัสจะเอาอะไรนี่โฟกัสจะเอานี้พี่พิมพ์
ฮะ
นี่ Power Puff Girl
โอเค
อันนี้คือน่ารักมากทุกคนมันจะเป็นแบบว่าพวงกุญแจแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะจะตัดภาพไปกันว่าพวกเราได้กล่องสุ่มอะไรมาบ้างนะคะทุกคนไปกันเลย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับผม
ว่าเราจะมาแกะกันเองค่ะทุกคนที่โฟกัสอยากได้โฟกัสจะได้นี้เป็นกระต่าย3ตัวนี้อะไรก็ได้ที่เป็นกระต่าย
โอเค
พี่อยากได้ตัวไหน
ของผมอยากได้ตัวสีเขียว
ตัวสีเขียวแล้วก็เอ้ยแต่โฟกัสว่าตัวนี้อะไรน่ารักทุกตัวเลยทุกคน
เรามีชอบสีชมพูนะอยากได้ตัวสีชมพูแหละแต่ตัวสีเขียวน่ารักดีโอเคเรามาดูกันนะครับทุกคนครับ
โฟกัสอยากได้ตัวนี้ ใครแกะก่อนพี่แกะก่อนพี่แกะก่อน
แกะ ก่อนแกะก่อนอุ้ยแกะง่ายมากทุกคน
<laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
อุ้ยตื่นเต้นมากไม่เคยมีเบบี้ทีเลย
ทุกคนแล้วคือใหญ่มากตัว
อุ้ยตัวมันใหญ่มากผมไม่เคยซื้อตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
และถ้า เราได้สีเขียวนะ
มีการ์ดปะ
มีมั้งมี
อ่ะงั้นอ่ะเอาไปดูซะ หูตัวมันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยทุกคนอุ้ย secret หลอกโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกไงโดนหลอก
เป็นสีอะไร
อุ้ย
สีส้มเหรอ
มีปะดูกล่องหน่อยดิ
ไม่รู้อะ ใช่ไหม อุ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยกล่องอยู่ไหน ไหนมีไหม
แต่อันนี้กิ้งตามไม่ได้แต่น่ารักมาก
เฮ้ยเราจะไปแคะตาเขาเล่นนะทุกคนโอ้โดนกัดนิ้วโดนกัดนิ้วนี่ครับผม
นี่
ตัวน่ารักมาก นี่เลยนะครับทุกคนครับ
ไหนลองกิ้งตากิ้งตา
จริง
อันนี้กิ้งไม่ได้
เราโดนโฟกัสหลอกกัน
เอาไม่มันบางตัวก็กิ้งได้ไงบางตัวแต่เราได้เป็นตาลูกแก้วตานี้สวย
น่ารัก
โอเคต่อไปจะเป็นตาของโฟกัสเองค่ะทุกคนที่โฟกัสอยากได้ก็คือเนี่ยที่โฟกัสบอกไปกระต่าย3ตัวนี้หรือตัวซีเคร็ทก็ได้หรือว่าตัวไหนก็ได้ค่ะอยากได้ทุกตัวค่ะทุกคน
ครับผม บับเบิ้ลตอนส้มบัตเตอร์ครับ
มา
รวมกันเป็นสาวน้อยจอมพลัง Powerpuff Girl
ใช่ไหมใช่แหละนะคะทุกคน
อะไร
อันนี้ชอบนะชอบอันนี้ชอบ
น่ารัก
โอ้โห
อุ้ยมันก็เป็นไรอ่ะ
ฮะ
มันก็เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
มันก็เป็นลมมันก็เป็นลมทุกคนอย่าออกอย่าเข้าใกล้ก็เป็นลม
ใจลุ้นๆเหมือนจะได้ secret ลุก
มาดูให้มาถือให้
ไม่ให้ใครดูแล้วงั้นไม่ให้ใครดูแล้วงั้นนะใครคะทุกคนเราจะมาแกะกัน
นี่จะให้ลุ้นพร้อมกันเลย
ทุกคนว่าสีอะไร หนึ่
มีว่าสีเขียว
ง สอง สาม เฮ้ย
สีอะไรอ่ะ
สีเขียว
เฮ้ย น่ารักเลยน่ารักมาก
เอากล่องอันนึงเอาการ์ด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 
กล่องมาเทียบเอากล่องมาเทียบ นี่เทียบอย่างนี้ ไม่ใช่
นี่
น่ารักอ่ะ
และนี่ก็คือ กล่องสุ่มที่เราเปิดได้นะครับผมเป็น Baby Three ตัวสีส้มน่ารักมากนึกว่าตัวซีเคร็ทแล้วเมื่อกี้เกือบจะประกาศขายเลยนะ
และโฟกัสก็เป็น power โอ้ย
ฮะ
ผมก็จะเป็น power of go ชื่ออะไรนะ Buttercup นะคะทุกคน
บัตเตอร์ครับนี่ครับ
เอ้
ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับมาเซ็นทรัลนครสวรรค์อย่าลืมมาซื้อกันที่ร้านนี้นะครับผมร้าน
ย
Tiny Toy นะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปถึงเวลากินนมแล้วลูก
ว้าย
ไป
อ้าวโฟกัสทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วค่ะทุกคนคือว่าโฟกัสอะอยากได้อีกกล่องหนึ่งทุกคน เราก็จะไปแอบทุกคนซื้อกันเราจะรู้กันแค่2คนนะคะ
ไม่บอกพี่ฟิล์มใช่ไหมเนี่ย
แต่กล่องเดิมกล่องเดิมไป ไม่มีใครเลย เอาอันไหนดีอันนี้นี่นี่กล่องนี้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 
ตะกี้เราได้ตัวสีอะไรนะน้องโฟกัส
ไปตัว เมื่อกี้เราได้ตัวสีนี้แต่ที่โฟกัสอยากได้อีกตัวหนึ่งโฟกัสอยากได้อันนี้ขอเป็นสีอื่นอะไรก็ได้
แสดงว่าเราได้ตัวที่ชอบไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ไอ้กระต่ายอีกตัวหนึ่งก็ดี
คือห วังว่าไม่ได้ตัวสีซ้ำนะ สาธุก่อน
สาธุ ไปไหนไปอ้อมนี่เลยไปดูของเล่นร้านเอ้ยทุกคนนี่ หรือจะแอบซื้ออันนี้ดีกล่องสุ่ม Skibidi Toilet นี่ค่ะอันนี้
ซื้อเพิ่มใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะซื้อ เดี๋ยวเราจะมา <laughs> นั่งแกะกันนะคะทุกคนนี่อันนี้ ไอแกะเราแวงนะทุกคนก็
ไอ้นี่แอบพี่ฟิล์มใช่ไหมเนี่ย
ไปเร็วตอนนี้ฟิล์มน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน ตัวไหนก็ได้ขอเป็นกระต่ายอีกตัวหนึ่ง
ลุ้นนะลุ้น
ถ้าเราได้ซ้ำเราก็จะเอาไปห้อย <laughs> คู่อะไรอย่างนี้ แต่ทุกคนบอกกันว่าสีเขียวน่ารักนะเมื่อกี้มันออกมิ้นท์อะ นี่มาจริงของจริงอันเนี้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย มา เน็ก เฮ้ย หนึ่งสองสาม ว่าซ้ำแต่อันนี้ไม่ใช่หูกระต่ายทุกคนแต่เป็นตัวธรรมดาเฮ้ยแต่น่ารักมาก นี่
สนใจยัง
สมใจแล้วค่ะทุกคน
อีกตัวไหม
อีกตัวเหรอ <laughs> สองตัวก่อนเก็บไว้ นะคะทุกคน ไปจริงๆแล้วค่ะอันนี้บ๊ายบาย โอ้ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะทุกคน